ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักไซเลี่ยมฮัสแต่ข้อเสียของมันคือทั้งเหนียวและก็ทานยาก แต่ผมจะบอกว่ามันมีไฟเบอร์อีกชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำเปล่าเลย ต่อจากนี้เราไม่ต้องทนกินของเหนียวของเมือกอีกแล้ว มันทั้งไม่มีรสชาติ ไม่มีกลิ่น กินง่าย และที่สำคัญไฟเบอร์ชนิดนี้ทำมาจากพืชธรรมชาติ ชื่อของมันก็คือไฟเบอร์ใส ไฟเบอร์ใสเนี่ยเป็นส่วนประกอบของอินูลินและ FOS ซึ่งใยอาหารทั้งสองชนิดเนี่ยได้มาจากต้นชิโคลีเป็นพืชที่เติบโตในประเทศเบลเยียม ซึ่งในเบลเยียมเนี่ยมีชิโคลีอยู่มากมาย เขาก็นำชิโคลีมาสกัด เอาเฉพาะส่วนของใยอาหารมัน ที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือละลายน้ำได้ดี เมื่อละลายน้ำแล้วจะใส ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติทำให้การทานง่ายมาก ๆ ที่สำคัญใยอาหารชนิดนี้ เป็นใยอาหารชนิดพรีไบโอติก หมายความว่าเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายไปที่ลำไส้ทำให้สุขภาพลำไส้ของเราดีขึ้น มันจึงเป็นการบำรุงลำไส้และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนั้นในตัวไฟเบอร์ใสเป็นไฟเบอร์ที่ไม่มีน้ำตาล และไม่มีไขมันทำให้พลังงานของมันน้อยมากๆ เหมือนกันดื่มน้ำเปล่าเลย ไฟเบอร์ใสสามารถใส่กับอาหารได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำผลไม้ นม กาแฟ คาเคา ชาเขียว โจ๊ก ข้าวต้ม เพื่อเพิ่มใยอาหาร โดยการใส่ไฟเบอร์ใสลงไป จะไม่กระทบต่อรสชาติดั้งเดิมของอาหาร ซึ่งถือเป็นจุดเด่นกว่าทุกๆไฟเบอร์ นอกจากนั้นไฟเบอร์ใสยังมีราคาถูก 180 กรัม มีราคาเพียง 139 บาท ซึ่งสามารถทานกันได้ยาวๆ 1 เดือน ไฟเบอร์ใสจึงเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟเบอร์ หรือใยอาหารพรีไบโอติกเพื่อช่วยในการขับถ่าย